เราเตรียมจะผัดเผ็ดหมูป่านะครับ เครื่องบ่ครบปานใด ขาดหลายอย่าง อันนี้เป็นกระดูก หนังก็หนาโพด บ่เอาดอกพี่น้อง หนา เอาไปต้มเนาะ เตรียมเครื่องเรียบร้อย กระเทียม พริกแกง ขาดแต่พริกไทยเม็ดไม่มีนะครับ เจียวกระเทียมเรียบร้อย เอาหมูลงเลย หมูไปรวนแล้วเราจะเอาพริกแกงใส่นะครับ หมูดิ้นได้ เอาพริกแกงลงเลย แล้วเราจะคั่วให้เข้ากัน ใส่หมดได้ละซองนี้ เร่งไฟสักหน่อยสิ โอ้ย ตะหลิวก็บ่แม่นแนวดอก มันอ่อนโพด ตะหลิวแข็งๆ อยู่ไสนะ อันนี้เป็นครัวของพี่สาวนะครับ ของตัวเอง อยู่ที่บ้าน พอดีเพิ่นเอิ้นมาเฮ็ด มาผัดหมูป่าให้แหน่เพิ่นว่า เดี๋ยวต้องหาตะหลิวใหม่ก่อน พอดีพริกสดเราไม่มีนะครับ เราเอาพริกแห้ง พริกแห้งใส่เลยพี่น้อง ใส่ๆ นี่ ลงไปเลย จะได้หอม แล้วความเผ็ด ถ้าเผ็ดก็ต้องเผ็ดไปเนาะ ใส่ซอสหอยลงไป เราจะใส่หลายมันจะเค็มนะครับ ขนาดใส่บ่หลาย เพราะพริกแกงเขาจะเค็มอยู่แล้ว ระวัง ระวังเค็มแค่นั้นแหละพี่น้อง ผัดพริกแกง ทำมือเดียว เอามะเขือกับมะเขือพวงลงนะครับ ตามด้วยผงนัว บางคนเขาบ่ใส่อันนี้เลยพี่น้อง ผงนัวนะครับ บางคนผัดเผ็ดเขาไม่ใส่น้ำตาล แต่ผมชอบน้ำตาลนิดนึง ใส่นิดนึง ช้อนเดียวเด้อ ขนาดได้หลายนี่สิ เหลือกระชายนะครับ กระชายยังไม่ได้ซอยเลย กระชายแล้วก็ใบมะกรูด กะเพราก็จบแล้วพี่น้อง ใกล้ได้กินแล้ว ได้ที่แล้วนะครับ เราจะได้เติมน้ำบ่นี่ น้ำหน่อยๆ กระชาย กระชาย <laughs> ซอยเองโคโลเคเล ใส่ลงไป เดี๋ยวคั่วสักครู่แล้วก็เติมน้ำนิดนึงเนาะ ใบกะเพราเราอยู่ไหนเนาะ กะเพราถาดนี่ เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ใกล้จะได้กินแล้ว เติมน้ำนิดนึง โอเค ใบมะกรูด กะเพราลงไปเลย เดี๋ยว เอากลิ่นใบมะกรูดหอมก่อน กะเพราเยอะแยะเลย ป้า ใส่มันนี่เลยบ่ เอาเผ็ดคักเลยเนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ผัดเผ็ดหมูป่า เป็นตากินบ่ครับ อีกสักครู่ก็กะเพราก็จะยุบลงหลายเติบ โอเคเนาะ ขอบคุณในการรับชม อาจจะนานไปหน่อย ไม่ว่ากันครับ อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ สุดยอดเลยบัดนี้